อ่ะ เอาอีกแล้ววันนี้มีปัญหาข้องใจอีกแล้ว ทำไมมันเป็นยังไงอาการเป็นไงไหนบอกสิ
ก็พี่ไม่ซื้อของขวัญวันเกิดให้เด็ก
โอ้โหมันผ่านมา6 เดือนแล้วลูกเอ้ย
แต่ว่าทำไมไม่ซื้อให้อ่ะ
ก็ของขวัญวันเกิดก็คือหนูได้พี่ไปเป็นของขวัญวันเกิดแล้วปีนี้หนูได้วันเกิดของหนูคือได้พี่ไปแต่งงานกับหนูแล้วไง
ไม่เกี่ยวสิ ไม่เกี่ยวมันพี่ก็ได้หนูเหมือนกันแต่ตอนวันเกิดพี่เด็กโอนตังให้ตั้ง444,444 บาท
ทำไมต้อง444,444 บาทเพราะอะไร
ก็เขาบอกว่าเลขมงคลอ่ะ
อะไรมงคลอ่ะหนูอยากจะได้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไรดี
อืม ทำไมซื้ออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งไม่ต้องแพงให้เด็กก็ได้นี่
อ๋อดอกไม้หนึ่งช่อได้ไหม
มันไม่ใช่ของขวัญ
อ่ะไม่ของขวัญอีกอ่ะแล้วมันคืออะไรต้องการอะไรไหนบอกสิอ่ะ
ของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันอะ
ไปชี้เป็นอันอย่างเช่นสมมุติอ่ะยกตัวอย่าง
เออ คิดไม่ออก
อ่ะคิดไม่ออกคิดไม่ออกก็อดนะเพราะว่าพี่ก็เดาใจหนูไม่ถูกว่าหนูชอบอะไร
ทำไมอยู่กันมาตั้งนานไม่รู้เลยอะ
เออไม่รู้ละสิชอบอย่างเดียวคือชอบดอกไม้
ไม่อยากได้แล้วดอกไม้มันกินไม่ได้เลย
อ๋อดอกไม้กินไม่ได้เลยอ่ะอย่างนี้ทำไงดีวะเนี่ยเอาอะไรดีอ่ะว่ามาอยากได้อะไร ให้เวลาคิด3 2 1
เอาอะไรดี
อ่ะ
ไม่รู้
ให้เขาช่วยคิดกันไหม เออเขาช่วยคิดกันซะว่าของขวัญวันเกิด
แต่ไม่เอาเงินนะ
เออไม่เอาเงินนะเพราะมันไม่ create เหรอ
ไม่คีเอะ
เอาไม่ create
เงินมีเยอะแหละ
ต้องเป็นสิ่งของเหรอ
อ่า
ต้องเป็นสิ่งของนะอ่ะ เดี๋ยวให้แฟนๆเขาช่วยกันคิดว่าของขวัญวันเกิดย้อนหลัง6 เดือนเนี่ยผมก็เพิ่งเคยพบเคยเจอ
ทำไมถึงไม่ซื้อล่ะ
เออย้อนหลัง6 เดือนเพิ่งก็
เด็กไม่ค่อยได้ของขวัญเลยอ่ะ
เอออยากได้ของขวัญนะเขาอยากได้ของขวัญ
อยากได้ของขวัญอยากแกะ
เอออยากแกะของขวัญโอเคโอเคอ่ะอยากให้ของขวัญเขาเป็นอะไรดีอ่ะช่วยคิดนะครับช่วยคิดช่วยคิดหน่อยครับผมขอบคุณครับ
บ้านผมที่ดิน
ประสาท อ่ะมีปัญหาอะไรวันนี้มีปัญหาอะไรอีก
ก็เวลาถามว่ารักเด็กหรือเปล่าคะ
อ่า
แล้วพี่ก็ พยักหน้าแบบเนี้ย
พยักหน้าแบบนี้อ่ะพี่ก็ตอบคำตอบมันคือคำตอบไปลูก ก็ตอบเหมือนกันน่ะ
ก็พูดออกมาสิ
ทำไมเวลาแบบรักก็ต้องบอกพูดเยอะอะไรมันก็พยักหน้าก็รู้แล้ว
ที่จริงมันต้องพูดทุกวันไม่ต้องให้ถามอ่ะ
เหรอแล้วสมมติว่าพี่ถามหนูว่า
ไม่ต้องมาถามเด็กไม่รักหรอก
เดี๋ยวไม่รักเราเพราะอะไร
ก็ไม่รักแล้ว
ไม่รักแล้วเพราะอะไรอะไรบอกเลยไม่รักแล้วเพราะอะไร
ก็พี่ไม่ยอมรักเด็กอ่ะ
อ่ะพี่รักเด็กก็พี่ก็พยักหน้าไงรักเด็กไงรักเด็ก
ต้องพูดว่ารักเด็ก
นะต้องพูดว่าอะไร
รักครับ
รักครับอย่างเงี้ยเหรออ๋อต้องพูดแค่รักครับนี่ก็โอเคแล้วเหรอ แต่พยักหน้านี่ไม่ได้เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ก็ถามก็ต้องตอบสิ ไม่ใช่พยักหน้า พยักหน้าก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้
อ๋อไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้อ๋อ
ต้องพูด ให้ได้ยินเลย
เราต้องได้ยินกับหูอ๋อถึงจะถึงว่าชื่นใจอย่างเงี้ยเหรอเหรออ๋อพยักหน้าเดียวถือว่าแบบอิกนอ
ไม่เหมือนไม่อยากตอบอ่ะ
ไม่อยากตอบอีก เออ ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ทุกวันครับ